สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นักพัฒกับโนกะนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดู วิธีการสู้ภัยแล้งของเกษตรกรนะครับ โดยการ เอาน้ำใต้ดิน ขึ้นมา ทำนานะครับ ตามผมกันเลย นะครับมาดูกันเลยว่าเกษตรกรนั้นเขาทำกันอย่างไรครับ นี่คือวิธีการทำนาของเกษตรกร รุ่นนี้นะครับ เรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ น้าขุดลงไป
13 วง
13 วงวงละ40 เซน
40 เซน
เนาะ
ครับ
แล้วก็เอาปั๊มลงไปไว้ข้างล่าง
เอาปั๊มไว้ข้างล่างแล้วก็ใช้สายพาน
ดึงขึ้นมาเลยนะครับ
ใช้สายพานดึงขึ้นมา ขึ้น
ปั๊มข้างล่างนี่กี่นิ้วเนี่ยครับ
ปั๊มข้างล่างมันหน้าสาม
หน้า3เนาะ
นิ้ว
นี่เครื่อง คูโบต้า
เครื่องคูโบต้า11แรง
11แรงครับ แล้ว น้าทดรอบวินยังไงนะครับวิน
วินนั่นใช้แบบวินแบบไหนก็ได้เนี่ย
อ๋อ
แบบไหนก็ได้มัน
กี่นิ้วเนี่ยของน้าเนี่ย
ของน้านี่มัน6 นิ้วมั้ง
6 นิ้วแล้วตัวใหญ่นี่กี่นิ้วครับ
ตัวใหญ่นะไอ้ตัวใหญ่นะไม่ได้ใช้หรอกมัน
ครับ อ๋อ
ติดไว้ก็ ไม่ได้ใช้อะไร
ครับ
เลย ใช้ตัวเล็ก
แล้วน้าติดหัวบ่อโยกนี่ก็คือโยกน้ำก่อน
โยกน้ำก่อน ต่อไปช่วงนู้นแล้วก็โยกไม่ต้องถึงกับขึ้นหรอกเพราะว่า
ไม่ต้องถึงกับขึ้น
ไม่ต้องถึงกับขึ้นหรอกพอมันตึงๆมือก็ติดเครื่องได้เลย
ครับ พอมันตึงๆมือเราก็ติดเครื่องเลย
ครับ
แล้วเวลาโยกนี่เราก็ปิดฝาตัวนู้นนะเนาะ
ปิดฝา แล้วก็โยก เวลามันตึงมือนั่นมันก็พุ่งขึ้นข้างบนแล้วก็
กี่วันเนี่ยครับกี่วันเนี่ยเต็ม
2 คืน 2 คืน
2 คืน2 คืน 2 วันหรือว่า
2 คืน 2 วัน
2 คืน 2 วันนี้หมดน้ำมันกี่ลิตรเนี่ยครับ
โอ้น้ำมันเข้า ก็คิดไอ้ประมาณ 6,500
โอ้
2 วัน2 วันไอ้อ๋อ ประมาณ800
ประมาณ800นะ
1,000อะประมาณ
1,000นะครับ
1,000
คุ้มไหมครับ
ผมก็
คุ้ม
คิดว่าคุ้มมั้ง
ครับผม
มันประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆครั้งนึง
นะครับ เอา ปั๊มน้ำลงไปไว้ข้างล่างนะครับ
เอา ได้สายไหม
มีใช่ไหมครับ นะครับโดยใช้วิน ทั้งหมด2ตัวนะครับคือ ดึงสายพาน ลงไปข้างล่าง1เส้นแล้วก็ชักมาที่เครื่องยนต์อีก1เส้น ครับผมขอบคุณครับ น้าทำอยู่นี่หนองสร้อยทองเนาะตรงนี้นะ
หนองทองหนองทองหมู่สี่
หนองสร้อยทองหมู่สี่ถ้ามีใครเขาสนใจอยากมาดูนี่ ห่วงไหมครับ
ไม่ห่วงไม่ห่วงมาเลย
ไม่ห่วงนะครับ <laughs> ยินดีถ่ายทอดเนาะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณน้ามากครับขอบคุณครับ